สวดกุศลธรรมานี่ก็ว่าเป็นว่าสวดให้ผู้ตายไปสวรรค์ได้เดียวนี้ อันประเภทนี้อันจังซี่นี่ก็หลายคนได้นั่งอยู่นี่ก็ว่าก็สวดให้ผู้ตายไปสวรรค์นั่นตัว ทรงดวงวิญญาณ มันพระพุทธเจ้าองค์ใดสอน เฮ้อ ไปเปิดเบิ่งในแม่ในพระไตรปิฎก ไปเปิดในแม่ในตำรานั่น สวดดิสวดให้คนเป็นตัวฟัง อ่าบ่ได้สวดให้คนตายเด้ จะไปเบิ่งที่เราประเทศอินเดียตายทุกหานาทีนั่น ไม่ตั้งแต่แขนเท่านั้นเขาเผาตั้งแต่แขนก็กึ่งลงแม่น้ำคงคาพุ่นให้อีแห้งกิน ให้อีกากินแต่ว่าอีแห้งอีกาไปอยู่อินเดียเบิด ลอยอึ้งไปนั่นแม่น้ำคงคา หมองลอยก็ลอยไปผู้ลงอาบน้ำผู้กินน้ำก็โกบกิน โกบไป แม่น้ำสายเดียวกันเขาถือว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ เมื่อแม่นว่าสวดให้คนตายไปสวรรค์ ลั่งบ้านลั่งซองตายหกทุ่มก็ไปปลุกพระหกทุ่ม หลวงพ่อตื่นเด้อตื่นเด้อ ยังไงใช่ พอตายแล้วพอตายแล้ว มันจะทุ่มยังยามแล้วตีหนึ่งว้าย มึงไปนิมนต์หลวงพ่อนั่นเราบอกไปแล้วสี่วัด สี่องค์เจ้าอาวาสนี่ตั้งเจ็ดสิบทั้งนั้น นี่หกสิบห้าองค์หนึ่ง เดิกเดินกับไปนิมนต์พระเดี๋ยวอยากให้พ่อเพิ่นไปสวรรค์คิดว่าพระสิไปกันผีพ่อผีแม่เพิ่นหลอกแล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ตายก็เสือกย่านอีก โอ้ มันก็โพดไปดอกเว้ย พ่อแม่เจ้าของอ่ะยังย่านอยู่ อีหลีแนวพวกผู้เฒ่าซุ่มนั้นเป็นกระพ้ากระบือบ่อยากหลอกนั่งอยู่หัน เพราะเราระวังไว้เนี่ยนะพวกอยู่นั่นสิบ่เฒ่าบ่ซุ่มมันนั่น เบิ้งไว้โลดเฒ่าๆหัวงอกข้างเหี่ยวๆนั่น ต่อไปน่ะเจ้าละนั่น เจ้าจะว่าเจ้าสิงามเป็นอมตะหรือเปล่า <laughs> เราเด็กหน่อยคู่มือนี่บ้านดิ มีลูกคนใดบ้างที่จะห่วงแม่สักกี่คน คุณแม่ขาคุณแม่ทานอะไรคะ คุณแม่อย่าทำงานหนักมากนะคะคุณแม่นี่ตังคุณแม่ไปวัดนะคะให้คุณแม่พันหนึ่งมีจะกี่คน นี่เดี๋ยวมาว่ามือเฮิงสีแบงทีให้แล้วเนี่ย อีดีแหน่ เตรียมไปโลด พระนี่เท่าคือกันเด้อ พระองค์ใดหนีจากครูบาอาจารย์ไปดูดู บ่อุปถากบ่ตั้งใจอยู่ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ตัวในพระวินัยถ้าบ่ครบหาพรรษาเพิ่นบ่ให้เล่ร่อน ถ้าจะอยู่กับอาจารย์องค์ใดก็ตั้งใจอยู่ พรรษาหนึ่งก็แป๊กพรรษาสองก็แป๊ก นั่นคือการแพ้ตัวเอง เป็นหยังเพิ่นจังให้อยู่หาพรรษา เพื่อหยังเพื่อให้เบิ่งจิตเจ้าของดูความฟุ้งซ่าน ดูความหงุดหงิด ถ้าเอาชนะความฟุ้งซ่านหงุดหงิดไม่ได้มรรคผลไม่เกิด คือกันน้ำคนธรรมดาคือกัน ถ้าเป็นคนธรรมดาไปอยู่แป๊ดมองหันก็ไปอยู่แป๊ดมองนี่เฮ็ดให้เจ้านายบ่ฮัก เราก็เลยกลายเป็นคนบ่มีเสน่ห์ว่ะ ผู้สาวเขาก็เบิ่งเลยมีงานมีการหยังโอ้ยบักอันนั้นไปอยู่กับไผก็บ่ได้ ปวดมากเขาเจ้าก็ซื้อ ซื้อมากก็ไปอยู่กับคนนั้นก็บ่ได้เป็นเอดส์ <laughs> ถ้าเป็นคนขี้คร้านนั่น ก็บ่รวย บวชเข้ามาเป็นพระขี้คร้านอีกบ่ บ่ตั้งใจทำคุณความเพียรเจ้าของบ่เบิ่งจิตบ่เอาชนะเจ้าของ มรรคผลบ่เกิด หาอันใดใดอันนั้นครับ เราจะหาอะไร ถามว่าชีวิตเรานี้เราจะเอาอะไร มีอะไรในชีวิตนี้จะเอาอะไร จะเอาเมียหรือ ถ้าเราจะเอาเมียเรามีอาชีพอะไร ถีบสามล้อหรือ หรือจะหิ้วปูน หรือจะเป็นบ่อย หรือจะเป็นโสเภณีบักเถิก ถามเจ้าของเบิ้ง เรามีอะไรมีความสามารถอะไร ถามเจ้าของเบิ้ง เราให้ถามในถอดถือบาทหน่วยเดียวไปยังที่แต่ละมือนั่นอาหารทิพย์ทั้งนั้นน่ะ บ่ได้เฮ็ดเลยหน้านี่ นิมนต์เนี่ยขน้อย กราบเรากราบอีกจะคือเด้อถือเบอร์ได้เด้อได้ใส่บาตร แม่นบ่ล่ะเขากราบเฮาแม่นบ่มีไงก็กราบแม่นบ่ พ่อก็กราบแม่นบ่ บ่ได้สึกปั๊บบักเสียง บักทิศ ขี้ข้านตายมันจะบ่ฆ่าขัวมึงบ่ว่า <laughs> เขาด่าเรียบาดนี่ บวชก็ขี้ข้านแต่มึงบ่ฆ่านี่เพราะว่า สึกมาขี้ข้านอีกแล้วเงาเรื่องเดียวเรื่องเดียวไผเจ้ามึงเป็นผัว เขาก็ว่าแต่ตัว อืมเฮาบ่ได้เฮามีหยังบาด เฮาต้องเบิ่งเฮาให้มันฮู้ อีหลีเด้ เบิ่งเจ้าของให้มันออกให้ว่าเป็นคนแนวใด